เนี่ยพอจะเคี่ยวพอจะได้ตังค์
โอ้
เร่งไฟแรงจริง
พอจะได้ตังค์น้องเก่งไม่ง่ายนะตัวเนี้ยนี่
กระเด็นออกมาข้างนอกเลย
เดือด
นี่ของแท้
กำไรวันละเกือบหมื่น
ต่ออันนี้ก็คือเคี่ยวอ๋อโอเคให้ระเหยแล้วก็ให้มันงวดลง
เคี่ยวน้ำตาล อะไรเคี่ยวให้งวดเคี่ยวให้งวดแล้วก็มาเอามาทำเป็นน้ำตาลน้ำตาลปี๊บน้ำตาลแว่น
ให้งวดไปเรื่อยๆอ๋อนี่เตาก็เป็นแบบเดียวกับที่ แม่กลอง
เออก็ผมคนแม่กลองไง
แล้วทำไมมัน ทำไมมันต้องใช้ไอ้นั่นเข้าไปซ้อนอีกชั้น
<laughs> อ๋ออันนี้ครอบเราถ้าไม่ครอบมันล้น
ถ้าไม่ชอบมันจะล้น
มันเป็น
อ๋อ
มันจะล้นออกหมดเลย
ฟอง
ถ้าไปสมุทรสงครามแม่กลองมันจะทำแบบนี้ทั้งอำเภอเลยไฟใส่ทางนู้นแล้วมันจะเดือดหมดเลยสี่ลูก
ฟืนเป็นอะไรบ้างครับไม้อะไรครับ
ไม้อะไรใช้ได้หมดไม้ยางพาราไม้กระท้อนไม้เงาะ
ทางมะพร้าวอะไร
แล้วก็ความร้อนก็ได้
ได้ระดับของเขา
ทางมะพร้าวแห้งนี่ใส่ได้หมด
สี่เตาเลย
สี่เตา
แล้วก็ ออกปล่องนู่นไป
ครับ นี่ทำมาสามสิบปีแล้ว
แล้วรู้ไหมว่าบ้านอื่นเขามีใส่น้ำตาลทรายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใส่ มันอยู่ที่ออเดอร์ลูกค้าสั่ง
แต่
ถ้าลูกค้าสั่งผสมน้ำตาลทรายมันก็จะขายถูกกว่านี้หน่อยโลยี่แปดบาท
อ๋อแล้วแต่ราคา
ครับผม
อ๋ออย่างนั้นใช่ไหม
แล้วก็ถ้าไม่ใส่มันมันเหลวกว่าหรือเปล่า
ถ้าไม่ใส่ก็ได้แต่ว่าบางทีลูกค้าเขาต้องการต้นทุนถูก
อ๋อต้นทุนเป็นหลักไม่ใช่เรื่องความแข็งความอ่อน
เราทำได้หมดจะนิ่มแข็งได้หมด
อืม
ทำเหล้าก็อีกแบบอีก
แต่ แต่ความอร่อยอีกอย่าง
ถ้าทำเหล้าอ่ะ
นิ่มแข็งนี่คือการเคี่ยวเหรอฮะ
ถ้าทำเหล้าของน้องเก่งก็ต้องเคี่ยวน้ำตาลแท้เขา
แล้วมันอยู่ที่การยกเนี่ยครับ
เออก็ตกแล้วเราเอาสามสิบ
หืม
อยู่ที่การยกนี่แหละ
บาทเพราะแกเอาเยอะ
การยกยกตรงไหนจ๊ะ
เคี่ยวเคี่ยวให้แก่มันก็จะแข็งมาก
นี่ถ้าผมซื้อนี่ต้องส่งไกลเลย
อ่าโอเค
ให้แก่ๆ
อ๋อน้องนี่
ดูดูไม้ก่อน
อ่าเนี่ยเคี่ยมเคี่ยมนะ
เนี่ยครับเป็นผงเป็นผงไม้เคี่ยมเนี่ยครับ
เดี๋ยวมันจะพวกนี้น้องเก่งมาอีกเหรอ
ผงผงไม้เคี่ยม
เอ่อพรุ่งนี้น่าจะแวะเข้ามาอีกครับ
อืม
อืม
โอ้ทำเป็นเกล็ดเป็น
ครับ มันมันจะฝาดฝาด
เขาทำเป็นผงไว้สำหรับใส่เลย
มันจะฝาดฝาดขมขมกันบูด
อื
กันบูดแบบโบราณโบราณนะโบราณ
ม น้ำตาลเมาอ่ะต้องทำยังไงอ่ะ
เขาบอกว่าเขาอะ
ทุบๆแล้วก็ย่างไฟ
ของผม
พี่
ย่างไฟแล้วก็เอาเอาหมักไว้
ของผมเอ่อ วิธีสมัยใหม่กับโบราณผสมกัน
เอาน้ำตาลสดเนี่ยเทหมักไว้
mix กันมันก็เลย
อืม
หมักไว้จนมันมันบูดอ่ะ
ทน ทนความร้อน
มาสั่งเราเรารัดคิวให้เขามันไม่ได้ไง
ทีนี้พอมันบูดแล้วใช่ไหมน้ำตาลสดเนี่ย
อืม
พอเราหมักแล้วเนี่ย สามวันประมาณสามวันสี่วันพอมันบูดแล้วก็คือ เอาน้ำตาลสดที่สะอาดมาล้างไอ้ที่บูดนะทิ้งเลย
เนี่ย
ล้างแล้วเททิ้งสักสองครั้งประมาณสักสองครั้ง
คนขึ้นมาเจอกับคนขึ้นพอดีเลยเนี่ย
อืม
แล้วก็เติมลงไป
อ่า
เอาน้ำตาลสะอาด
อ๋อคราวนี้เติม
ของเรา
สดที่สะอาดเติมลงไป
ไทยไม้เคี่ยมอ่ะ
ทีนี้มันจะเป็นเลย
อ๋อเราล้างไอ้ที่บูดออกก่อน
ใช่ มันจะเป็นเลย
ก็เหมือนทำ เหมือนทำ starter
ทีนี้พอเราพ อเราสมมุติเราเติมตอนเย็นเนี่ยนะเช้าก็จะกินเมาเหมือนกินเบียร์นี่เลย <laughs> เติมตอนเย็นกินเช้าเติมเช้ากินเย็น
ทำ ทำให้สักถังได้ไหมเดี๋ยวไปซื้อ
อืม
อ่าใช่
อ่า นี่เขาก็รู้เขาก็รู้
สิบสองชั่วโมงกินได้
เออ
ใช่ แล้วกินเข้าไปนี่จะเมาเมาเหมือนเบียร์เลย
แป๊บเดียวรับตังค์เมา
ครับ
ถ้ากินมากแล้วเมาเหมือนเหมือนกินเบียร์แหละ
น่าทำ หนังวัน
อ่า
ทำระบบโรงงาน
ทำออกมาแล้วนี่เหรียญกรมหลวงชุมพร
อันนี้ออเดอร์หมดยังพี่
ได้ครับน้องเก่งแบ่งแบ่ง
อืม
คนขึ้นเนี่ยนะคนขึ้นเนี่ย
ไอ้กระป๋องนี้มันมันมันสามลิตรนะ
ครับ
เต็มอะถ้าเต็มสามลิตร มีอยู่ต้นหนึ่งที่ว่าผมขึ้นอะ สามกระบอกกระบอกละสามลิตรเนี่ยนะ
อืม
สามกระบอกเกือบจะเต็มทั้งสามเลย
อืม
<laughs> เกือบเต็มทั้งสามเลย
ฤดูการเกี่ยวไหม ฤดู
เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องไปดูที่สมุทรสงครามเราดูที่นี่ก็ได้แล้ว
นี่ นี่เขาทำทั้งปีทั้งชาติเลยไม่เคยพักเลย
เพราะว่า เราคนที่นู่น
อ๋อเนอะ
มะพร้าวมันได้ทั้งทุกวันได้ได้ทั้งปี
เวลามันถ้างวงมันถ้างวงมันเริ่มแย่แล้วก็
มันไม่
เอาปุ๋ยอัดเข้าไป
อ๋อ
ก็นี่ผมขึ้นอยู่ที่นี่ขึ้นมาสองปีแล้ว
ไม่ได้หยุดเลย
ไม่เคยหยุดเลยแม้แต่วันเดียว
<laughs>
ไม่เคยมีไม่เคยมีวันหยุดเลย
โอ้
นอกจากว่าเจ็บป่วยเป็นไข้หนักๆจริงๆอะมันก็จำเป็น
ครับ อ่าแต่ว่า ไหนเราต้องใช้พระองค์ใช่ไหม
ครับ
โอ้ย อาจารย์มารอบนี้ได้ได้หลายเรื่อง
โปรเทส นี่ปีนให้ดูกันจัดจะ เอาต้นนี้ใช่ไหม โอ้
โอ้เขาทำเสาไว้ปีน
ถ่ายแล้วต้องลงเฟซส่งมาให้ผมดูด้วยนะ
ได้เลย
<laughs>
เราซูมไม่ถึงเราได้แค่นี้อ่า ไหนอธิบายที่ทำอะไรอยู่ครับ
เอาถ่ายให้เห็นหน้างวงเลย
โอ้นี่ปาดเขาเรียกว่าปาดตาลใช่ไหม อืม นี่แล้วก็เอาไอ้นั่นครอบไว้ รองรองไว้กระบอก อันนี้คือเสร็จ หนึ่งงวง เอาย้าย น่ปาดแล้วครับปาดอยู่ ครอบเอ้ยรอง อยู่บนโน้นอ่าทำอะไรอยู่ครับ
ตัวนี้เต็มเต็มทั้งคู่ครับ
เต็มทั้งคู่
ครับ คือว่า เช้าเอาเช้าเวลามาเอาลงเนี่ยเต็มทั้งสองกระบอก
อืม
เต็ม
มาละ คล่องมากเลยอะ เราก็อาจจะ มาแล้ว ซูมออก อย่าปีนเล่นนะเด็กๆเก่งมาก แล้วเดี๋ยว ถึงค่อยไปเก็บ
เก็บตอนเช้า
เก็บเช้าอันนี้เรา
ครับตีสี่ผมก็มาแล้วตีสี่ผมจะมาเริ่มขึ้นแล้ว
อ๋อ จะเต็มเลยใช่ไหม
เต็มครับ
อ๋อ
เต็มทั้งสองงวงเลยเต็ม
ครับอ๋อ
เต็มทั้งสองงวง
ว่าเรา
ใต้ เป็นต้นไม้
อาการมันเริ่มต้นจากที่ว่าเรากินอะไรนะมันออกปากหมดมันดีดออกหมด
เอาอธิบายใหม่ ตอนนี้ยืนห่างหน่อยควันมัน <laughs> มีกลิ่นควัน ก็คือไฟตรงนี้มันมันแรง ไปถึงหม้อแรกเนี่ย มันจะโดนความร้อนเยอะ
แรง
มันก็จะเดือดขึ้น เพราะฉะนั้นหม้อแรก เอ่อ เตาแรกก็เลยใส่ตัวครอบไว้สูงหน่อย
ต้องมีตัวครอบครับครอบคือครอบกันล้น
เพราะมันจะล้น อืม
ถ้าไม่ครอบนี่มันจะเดือดแล้วมันจะล้นออกมาหมดเลยเขาเขาหน้าที่เคี่ยว
วีนี่เขามีน้ำมะพร้าวกินกันแล้ว
มีมีมี
อาจารย์ลองชิมดู
<laughs> มาเลย
มะพร้าวที่นี่น้ำหวานขนาดไหน
ได้เลยขอบคุณมาก
หวาน